ถ้าคุณต้องการเป็นมืออาชีพในเส้นทางสายครูโยคะ ที่นี่คือคำตอบค่ะ
มาเรียนรู้ศาสตร์แห่งโยคะอย่างลึกซึ้ง ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่ออนาคตแห่งความสำเร็จที่นี่โรงเรียนบางกอกโยคะ
ที่บางกอกโยคะ เราไม่ต้องการให้คุณเรียนเพื่อรู้เท่านั้น แต่เรา ต้องการให้คุณเรียนเพื่อสร้างคุณค่า และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น มาสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่คุณจะได้รับทั้งครูไทยและครูอินเดียผู้ทรงคุณภาพ สอนอย่างลึกซึ้งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ทั้งหลักสูตรครูโยคะภาษาไทย สองร้อย ชั่วโมง หลักสูตรครูโยคะสองภาษามาตรฐานสากล หลักสูตรครูโยคะต่อเนื่องสำหรับผู้มีเวลาจำกัด หลักสูตรครูโยคะขั้นสูง สามร้อย ชั่วโมง เพื่อต่อยอดความรู้ให้คุณเก่งยิ่งขึ้น และเราเป็นแห่งแรกแห่งเดียวในเมืองไทย ที่ได้รับการรับรองจาก สาม สถาบัน โยคะอาไลแอนซ์ มหาวิทยาลัยโยคะอินเดีย วิทยากูรูกู และกระทรวงศึกษาธิการ ยกระดับการสอนให้คุณเป็นครูโยคะสากลระดับโลก มาเปลี่ยนแปลงชีวิต สร้างคุณค่า เติมเต็มความฝันในอาชีพครูโยคะวันนี้ ที่โรงเรียนบางกอกโยคะ
ถ้าคุณต้องการเป็นมืออาชีพในเส้นทางสายครูโยคะ ที่นี่คือคำตอบค่ะ
มาเรียนรู้ศาสตร์แห่งโยคะอย่างลึกซึ้ง ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่ออนาคตแห่งความสำเร็จที่นี่โรงเรียนบางกอกโยคะ
ที่บางกอกโยคะ เราไม่ต้องการให้คุณเรียนเพื่อรู้เท่านั้น แต่เรา ต้องการให้คุณเรียนเพื่อสร้างคุณค่า และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น มาสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่คุณจะได้รับทั้งครูไทยและครูอินเดียผู้ทรงคุณภาพ สอนอย่างลึกซึ้งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ทั้งหลักสูตรครูโยคะภาษาไทย สองร้อย ชั่วโมง หลักสูตรครูโยคะสองภาษามาตรฐานสากล หลักสูตรครูโยคะต่อเนื่องสำหรับผู้มีเวลาจำกัด หลักสูตรครูโยคะขั้นสูง สามร้อย ชั่วโมง เพื่อต่อยอดความรู้ให้คุณเก่งยิ่งขึ้น และเราเป็นแห่งแรกแห่งเดียวในเมืองไทย ที่ได้รับการรับรองจาก สาม สถาบัน โยคะอาไลแอนซ์ มหาวิทยาลัยโยคะอินเดีย วิทยากูรูกู และกระทรวงศึกษาธิการ ยกระดับการสอนให้คุณเป็นครูโยคะสากลระดับโลก มาเปลี่ยนแปลงชีวิต สร้างคุณค่า เติมเต็มความฝันในอาชีพครูโยคะวันนี้ ที่โรงเรียนบางกอกโยคะ
ถ้าคุณต้องการเป็นมืออาชีพในเส้นทางสายครูโยคะ ที่นี่คือคำตอบค่ะ
มาเรียนรู้ศาสตร์แห่งโยคะอย่างลึกซึ้ง ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่ออนาคตแห่งความสำเร็จที่นี่โรงเรียนบางกอกโยคะ
ที่บางกอกโยคะ เราไม่ต้องการให้คุณเรียนเพื่อรู้เท่านั้น แต่เรา ต้องการให้คุณเรียนเพื่อสร้างคุณค่า และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น มาสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่คุณจะได้รับทั้งครูไทยและครูอินเดียผู้ทรงคุณภาพ สอนอย่างลึกซึ้งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ทั้งหลักสูตรครูโยคะภาษาไทย สองร้อย ชั่วโมง หลักสูตรครูโยคะสองภาษา มาตรฐานสากล หลักสูตรครูโยคะต่อเนื่องสำหรับผู้มีเวลาจำกัด หลักสูตรครูโยคะขั้นสูง สามร้อย ชั่วโมง เพื่อต่อยอดความรู้ให้คุณเก่งยิ่งขึ้น และเราเป็นแห่งแรกแห่งเดียวในเมืองไทย ที่ได้รับการรับรองจาก สาม สถาบัน โยคะอาไลแอนซ์ มหาวิทยาลัยโยคะอินเดีย วิทยากูรูกู และกระทรวงศึกษาธิการ ยกระดับการสอนให้คุณเป็นครูโยคะสากลระดับโลก มาเปลี่ยนแปลงชีวิต สร้างคุณค่า เติมเต็มความฝันในอาชีพครูโยคะวันนี้ ที่โรงเรียนบางกอกโยคะ